หนีร้อนมาพึ่งทะเลกันอีกแล้วค่ะ วันนี้เลือก vala หัวหินนะคะ บ้านเราชอบหัวหินมากเลย มากี่ครั้งก็ได้เข้าพักกันนะคะ ราคาเข้าพักที่นี่ก็มีหลักหมื่น แล้วก็ไปจนถึงหลักพันบาทอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ นี่เป็นขนมต้อนรับค่ะ เกลี้ยงค่ะ เอามาวางแป๊บเดียวก็เกลี้ยงเลยนะคะ กินกันเต็มอิ่มเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นบรรยากาศของห้องถ่ายมาให้ดูห้องกว้างขวางนะคะ คือเราเข้าพักสามคนด้วยกันก็นอนเตียง king size ใหญ่ๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องครบครันเลย และชอบที่สุดหาดส่วนตัว และนี่ค่ะ เป็นบรรยากาศที่ถ่ายให้ดูส่วนตื่นมาตอนเช้านี่เลยนะคะ ก็จะเป็นอาหารเช้าค่ะขี้เกียจเดินลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้เขามาเสิร์ฟให้ถึงที่ห้องแบบนี้เลยนะคะ นี่ตื่นเช้ามาก็ชงกาแฟกินซะหน่อยค่ะ บรรยากาศดีดีต้องบอกว่า รู้สึกมีความสุขมากเลยนะคะ เพราะว่ามันได้พักผ่อนจริงๆอะค่ะ เนื่องจากว่าได้กินอาหารอร่อยๆ บรรยากาศที่เราเลือกพักเนี่ยนะคะ ภายในห้องพักก็เงียบสงบมากจริงๆนะคะ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำไว้คอยให้บริการด้วยอะกาแฟได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดื่มกาแฟซะหน่อยค่ะ นี่บรรยากาศดีค่ะ ชอบที่สุดเลยนะคะ คือได้ดื่มกาแฟ ริมทะเลภายในห้องพักที่แบบเห็นวิวกันแบบนี้ ดื่มกาแฟเสร็จปุ๊บก็เดินไปดูปูค่ะ
ไปแล้วไปแล้วปูเสฉวน ไปแล้ว
เสียงน้ำทะเลนี่มันฮิวใจจริงๆเลยนะคะ จากนั้นก็เดินเล่นกันไปเรื่อยๆค่ะ ทางโรงแรมเขามีให้พร้อมเลยนะคะ ทั้งกระเป๋าค่ะ รวมถึงหมวกก็มีนะคะ ร่มก็มีค่ะ ถ้าอยากจะใช้บริการใช้สิ่งไหนในห้องเนี่ยได้เลยนะคะ เขามีแขวนเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยสำหรับคนที่เข้าพักต้องการจะหยิบยืมไปใช้ก็ได้นะคะ แล้วก็มาเก็บที่เดิมค่ะ นี่หรือว่าเราไม่ไปเดินนะคะ เราก็มานั่งชิลๆอยู่แบบนี้กระโดดน้ำค่ะ แล้วก็เล่นน้ำกันนะคะ นี่จากนั้นก็แช่อ่างก็ได้ค่ะ อ่างที่นี่ก็แหมใหญ่พอดีเลยนะคะ นี่ขอแช่สักนิดนึงค่ะ หรือจะเลือกไปชิลบริเวณริมสระว่ายน้ำก็ได้นะคะ บรรยากาศก็จะมองเห็นทะเลค่ะ นี่ตื่นเช้ามาอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เรียกได้ว่าทริปนี้นะคะ สามวันสองคืนค่ะ บ้านเราประทับใจกันมากจริงๆนะคะ ใครที่ชอบบรรยากาศเงียบสงบแบบนี้แนะนำเลยนะคะ ใกล้กรุงเทพนิดเดียว และขอให้เดินทางผ่านพระรามสองด้วยความปลอดภัยค่ะ